สวัสดีครับ สวัสดี นะครับเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 16 เดือนมิถุนายนนะครับ พุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้ก็กิจกรรมนะครับ เรามา ปั่นนานะครับ ปั่นนาที่นานะครับ ก็เลยไลฟ์สดนะครับ
มันต่ำมันก็ปั่น
เก็บไว้ ดูเพื่อให้
มันต่ำ
เห็น กิจกรรมของเรานะครับ แต่ละวันปีผ่านไป แต่ละวันปีล่วงผ่านไปเราย้อนกลับมาดูได้ 10-20 ปีนะครับ ก็เป็นการเก็บ เรื่องราวไว้นะครับ วันนี้ก็ กิจกรรมของเรานะครับ นี่เราก็ทำการปั่นนานะครับ ปั่นนาเขาเรียกว่าปั่นแห้งนะครับ ปั่นแห้ง เราก็ไม่ได้มีความถนัดนะครับ ในเรื่องของการทำนานะครับ แต่ก็มีความผูกพัน แล้วก็ ชีวิต ก็เติบโตมากับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ วิถีชีวิตก็เป็นคน ลูกชาวไร่ชาวนานะครับ ก็มีความผูกพัน แล้วก็ได้ซึมซับเรียนรู้การทำไร่ทำนามา พอสมควรนะครับ
เขาใช้รถมากก็ดีไปสิ
วันนี้ผู้ที่มาปั่นนาวันนี้นะครับ ก็คือจาก สมพรนะครับ สมพรแห่งบ้านหนองตะเคียนนะครับ ซึ่งเป็น ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ได้มาทำการปั่นนาให้เรานะครับ นี่ครับ ก็ใช้รถ คูโบต้านะครับ L5018SP นะครับ มาปั่น จากร้าน แพรวพาณิชย์นะครับ ที่ บางระกำนะครับ ก็มาปั่นนะครับ ดินของเราก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ซึ่ง แถวนี้ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ทีมงานที่มาส่งข้าวส่งน้ำนะครับ ก็เป็นทีมงานของร่มไม้ชายคลองการ์เด้น นำทีมโดยสมใจนึกนะครับ กับป๊อปปี้เลิฟนะครับ ก็เมื่อคืนตีสามนะครับ นอนกันตีสามนะครับ ตื่นก็2 โมงเช้า ก็คือลูกค้า VIP นะครับ มาก็อยู่กันได้ถึงตีสาม นะครับ แล้วก็มีคุณย่านะครับ ใส่เสื้อของเก่านะครับ แถมมาจากร้านโบ๊ทเบล ขายของเก่าได้เสื้อมานะครับ เป็นเสื้อที่ เหมาะกับการทำนาทำไร่นะครับ นี่ครับ ช่วงฤดูกาลนี้ฤดูกาลเพาะปลูกนะครับ มิถุนาเป็นต้นไปเริ่มต้นฤดูฝน ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรก็เตรียมแปลงเพาะปลูกหว่านพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็น อ้อยมัน ข้าว นะครับ ที่นี่นะครับเป็นทุ่งนาที่ เราส่วนมากชาวบ้านก็มีอาชีพเกษตรกรรมนะครับคือชาวนา ทำนากันมา หลายชั่วอายุคนนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ 80 ปี 90 ปีที่แล้วนะครับ ทุ่งนาแห่งนี้เป็นป่านะครับเป็นป่าซึ่งเป็นป่ารกร้างเลยนะครับประมาณ 90 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งคุณปู่นะครับคุณปู่มายสมัญญาก็เดินทางมาจากทางภาคอีสานนะครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาจับจอง ถากถางจับจองเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับใครมาก่อนก็ได้เยอะนะครับจับจองถากถาง จากป่ารกร้างนะครับที่มีสรรพสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ ก็เริ่มจะนะครับ ปรับเปลี่ยนจากป่าก็กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอย่างที่เห็นทุกวันนี้นะครับ เวลาก็ล่วงเลยมา 70 80 90 ปีนะครับ ความเจริญถนนหนทางระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาก็เข้ามา ความเจริญก็เข้ามาเทคโนโลยีก็เข้ามานะครับ วิถีชีวิตความเปลี่ยนแปลงต่างๆก็ ดำเนินผ่านไปจนถึงยุคนี้ครับ ยุคดิจิตอลนะครับจากยุคหินเก่า ยุคหินใหม่ยุคนีออนนะครับยุคตะเกียงแล้วมายุคนีออนแล้วมายุคนี้ครับ ยุคแสงสียุคดิจิตอลนะครับ ยุคไอทีนะครับ ยังคงมีนกเอี้ยงนะครับนกเอี้ยงดำนกเอี้ยงโมง นกเอี้ยงนะครับแล้วก็มีนกกระยางนะครับยังอาศัยอยู่นะครับยังมี บรรดานกที่หากินอยู่ตามทุ่งนา นะครับ อันนี้น้องแดนนะครับน้องแดนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอีกคนหนึ่ง เป็นทีมงานมาช่วยในการหว่านข้าวนะครับนี่ฮะก็ใช้เครื่องพ่นนะครับ สมัยนี้ก็ทันสมัยนะครับใช้เครื่องพ่นหว่านนี่ฮะ สะพายหลังนะครับก็นี่ฮะ การหว่าน <laughs> เป้าของเกงขาดเลยนะครับ <laughs> วิธีการหว่านข้าวนะครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ฮะ ใช้เครื่องพ่นเลยครับใช้เครื่องพ่น นะครับ เราพ่นไปในดินแห้งๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้รถปั่นทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ รอฝนตกลงมา ข้าวก็จะงอกเงย นะครับนี่คือวิถี ขั้นตอนการทำนาสมัยนี้นะครับ ไม่ต้องใช้คนหว่านนะครับใช้เครื่องพ่นเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีค่อนข้างก้าวล้ำนำสมัย ก้าวล้ำนำสมัยนะครับแล้วก็สะดวกสบายในการทำการเกษตร ทุกสาขาอาชีพนะครับ ก็เทคโนโลยีเขาก็มามีบทบาท ใช้อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงนะครับหลากหลาย นี่ก็คือเครื่องพ่นข้าวนะครับ เครื่องพ่นข้าว ก็จะรวดเร็วกว่าใช้แรงงานคนนะครับ รวดเร็วมากๆ นี่ครับ ก็ใช้เครื่องยนต์นะครับเป็นมอเตอร์ในการปั่น แล้วก็ใช้ลมเป่าออกมานะครับแล้วก็ ดูความเหมาะสมครับว่าจะเอาหนาเอาบางนะครับก็แล้วแต่ความชอบของ เจ้าของ เกษตรกร นะครับบางคนชอบถี่ชอบบาง นี่นะครับ นี่ครับ ได้ทำการฉีดหญ้าไปแล้วรอบนึงครับเพื่อ หญ้ามันขึ้นค่อนข้าง เยอะนิดนึงครับแต่เราก็ใช้รถปั่นทับไปเลยนะครับนี่ครับ เราก็ให้ทีมงานนำข้าวมาส่งกับคน หว่านคนไถคนปั่นนะครับ นี่ครับนกกระยางก็มาหากินหนอนแมลงนะครับที่ อยู่ใต้ดินนะครับที่รถปั่นแล้วก็จะมีหนอนแมลง นะครับนกกระยางก็ชอบเลยนะครับเนี่ย อาศัย หาอาหารได้ในช่วงนี้ นี่ครับเสบียงของเรานะเช้านี้นะครับ มีกระติบข้าวเหนียว อาหารง่ายๆบ้านๆนะครับกระติบข้าวเหนียว เปิดพระอบนะครับ พบน้ำหมากไม่ใช่พบข้าวเหนียวครับ นี่ครับโอ้โหข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวบ้านๆนะครับ นี่คืออาหารเช้าของ ชาวเกษตรกรของเราแล้วก็มีบินโตนะครับ บินโต ไม่รู้ว่ากับข้าวข้างในมีอะไรบ้างนะครับเราก็จะกินอยู่กันง่ายๆนะครับ
จริงก่าง
ก็จะยกมาเอาไม่ได้เอาเสื่อมาด้วยไม่เป็นไร
ไล่ฟันเด็กเจ็บเอ็น
เอามากินข้าวกันเร็ว ฮะ เอา กินที่ไหนอ่ะ โหกินตีห้า นะครับเราก็จะกินกันแบบนี่ฮะบ้านๆเลยนะครับ โอ้โหจานสังกะสีนะครับจานพลาสติกนะครับเราแบบใช้วัสดุที่แบบ ง่ายๆนะครับ ก็นี่ครับไม่เป็นไรครับเรากินสมัยก่อนไม่มีถ้วยชามเราก็ยังมนุษย์ยังอาศัยอยู่กันได้นะครับ ใช้อุปกรณ์ธรรมชาติเป็นพวก
กามาตีเหอะเนี่ยมัน
ไม้พวกใบตองอะไรมาลองกินนะครับสมัยนั้นย้อนยุคไปนะครับยุคหินอ่อน สมัยนี้ก็พัฒนามาเป็นจานนะครับเป็นบินโต
ยาแล้วลูก
แหมเขามันก็ไม่พอไม่พอตา
เราจะมาดูกับข้าวเมนูครับเรายังไม่รู้ว่าเราเตรียมอะไรกันมาบ้างนะครับ
ไม่พอถ้าเข้ามันนั่นนะ
เปิดพระอบนะครับ
แขนมันเอาเข้ามาให้
เปิดบินโตดีกว่าครับโอ้โหข้าวสวยนะครับข้าวสวยร้อน
กว่ากระสอบจะเอามาเนี่ย
นะครับนี่คือข้าวครับเป็นข้าวหอมมะลินะครับ โอ้โหเมนู แปลกพิสดารเป็นอาหารป่านะครับ อันนี้คือตัวหนอนนะครับ เขาเรียกตัวอะไรนะ สนใจ
ฮะ
นี่แมลงอะไร
ดักแด้ค่ะดักแด้
ดักแด้นะครับโอ้โหหาดูอาหารอีสานนะครับดักแด้
แด้ อีสานดักแด้ค่ะ อร่อยนะหากินยากได้เนี่ย
หากินยากครับดักแด้ครับ
แล้วยากกับ
ไม่ยากครับสมัยนี้ถ้ามีตังค์
ตังไม่ยากหรอก
ดักแด้ดักแด้นะครับดักแด้ดักแด้นี่ฮะดักแด้
เด้จ้ะ
ตังง่ายๆทั้งนั้นนะ
ตัวไข่กุกอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกมันอาศัยอยู่ดักแด้มันอาศัยอยู่ยังไง มันเป็นหนอนไหม เป็นแมลงเนาะ อร่อยครับอร่อยดักแด้กินกับข้าวเหนียว มันมากครับ ดักแด้ครับดักแด้ ดักแด้ครับดักแด้เอามากินกับข้าวเหนียวจำแบะจำแบะนะครับ
เด้ดักเด้ดักแด้ จำเบ๊ะจำเบ๊ะ
แล้วก็จะมีอาหารอีกรายการหนึ่งนะครับเป็น ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ นี่อาหารของเรานะครับแล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น แกงมะเขือพริกแกงมะเขือนะแกงมะเขือใส่หมูนะครับ แกงมะเขือใส่หมู
ข้าวต้ม เอาซื้อมาให้กินทำกิน
แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเมนูที่เราจะ ป่นปลานะครับป่นปลาทูแต่ไม่มีผักนะครับ
นี่พ่นสามสับประหลาด
นี่ปลา
สับปะรดสับค่ะ
ร้าสับปลาร้าสับครับปลาร้าสับแล้วก็ปลาทูทอดปลาทู
ใส่พริกสด
ปลาร้าสับพริกสดนะครับนี่คือปลาร้าสับอาหารอีสานของเรานะครับปลาร้าดิบๆนะครับ
ปลาร้าซุป
เอาปลาร้าสุกเหรอ มาสับแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่เครื่องเคียงนะครับมีพริกมี น่าจะมีหอมแดงเนาะกระเทียมไหมแล้วก็อะไรนะ ตะไคร้อะไรประมาณนี้ครับนี่ นะครับเมนูของเรา4เมนูนะครับ อาหารเช้า กินข้าวเหนียวหรือจะกินข้าวเจ้านะครับ หนูเอาติ๊บข้าวเหนียวมาหน่อยลูก มาเราก็จะมารับประทานอาหารกันนะครับอาหารเช้าที่ทุ่งนาแห่งนี้นะครับ
จะแหกเนี่ย
เอาตาแหกคือ แหกก็คือเจ้าของเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
จะแหกเราให้เจ้าหน้าจะตาจะได้กินของกัน
แล้วก็ เจ้าที่เจ้าไห่เจ้านานะครับ เจ้าไห่เจ้านาเราก็จะ นี่ให้ตาแหกนะครับ มาเด้อตาแหกกินข้าวกับลูกกับหลาน กินข้าวกับลูกกับหลานเด้อตาแหก ให้พืชผลทางการเกษตรเจริญงอกงามได้ผลกำไรดี
งามไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา นี่นะครับโอ้ฝุ่นค่อนข้างเยอะเรากินตรงนี้จะดีไหม
ขอละเกียนไหลมาเทมาเขางาม
ฝุ่น ขอให้ข้าวงามๆไม่มี
มีเพียมีมาตัวมาแรงมาขึ้นมากวน
เพี้ยไม่มีแมลงข้าวเจริญเติบโตได้ดีอย่ามาเด้อตาแหกกินข้าวน้ำกัน นี่เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อ
จะหน้าแต่ตาแต่ดูเขามากินกันลูก
เราก็จะมารับประทานอาหารเช้านะครับซึ่งมี ข้าวเหนียวนะครับ มีข้าวเจ้าข้าวสวย
ตัวละหมอกตัวละเกียนเขางามวันงามขึ้น
แมลงดักแด้ ข้าวงามวันงามคืนนะครับย่าบอกนี่แล้วก็มีแกงมะเขือใส่หมูผัดกะเพราเครื่องในไก่ ตำปลาร้าสับปลาทู ปิ้งปลาทูทอดนะครับ เราก็จะมาจ้ำเบะจ้ำเบะด้วยกันนะครับ
จำเบ๊ะ
ไม่ได้เอาสาดเอาเสื่อมานะครับไม่เป็นไรครับเราก็จะนั่งกินกับพื้นนี่เลยนะครับ ลืมเอาเสื่อมา <laughs> โอเค มาย่ามาสมใจมา
จ้ากินแล้วจ้า
เอากินอาหารกันกลางทุ่งนากันเลยนะครับซึ่งวิถีชีวิตเราก็เติบโตมาแบบนี้นะครับตอนสมัยก่อนสมัยเด็กเล็กก็มานาก็จะมากินข้าวกันใต้ต้นไม้นะครับ ภาษาอีสานโพ่นโพ่นกินน้ำโพ่น
เอารถไปจุดพอมันก็เบารถน่ะ
โพนคือจอมปลวก เอากินไหม
บอยังไม่ทันมาดอก
เอายังไม่มาเดี๋ยวค่อยไปขยับ นะครับเราก็จะมาเริ่มรับประทานอาหารเช้าสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้า
แมงวันตอม
ป๊อปปี้กินที่เราป๊อปปี้กิน
มาชมนะครับ
กินอยู่เนี่ยแมงวัน
แล้วป๊อปปี้
อ่ะ
มันตอมเนี่ย
นะ มาย่ามา
ตอมไข่ปะ
บอกกูว่ากินแล้วกูจะกินน้ำ
กินแล้วกับยายกินแล้ว
กินหา
อันนั้นคนนั้นกินหรือเปล่า
เอากระติกน้ำไปไว้ไหนวะ
เราแบ่งคนละคน
นู่นกระติกน้ำอยู่นู่น
ตาโอ้ยายตาแล้ว
เอากระติกน้ำไปพุ่นเอาไปแล้วมาเอาน้ำมากินกันนั่น
เอาลืม
เอา
ไม่ได้มา
ไปเอาน้ำก่อนป๊อปปี้
ไปเอาค่ะ เออ
เอาศาสตร์มาด้วยกันเลยทำไปเอาน้ำไปเอาศาสตร์มาด้วยเลย
เอาใส่น้ำก่อนของกระติกมา
เอาศาสตร์ มาไหวไหมล่ะ ถือไหวไหมล่ะสองคน
ไว้
หามเอ้
เจะให้เจ้าหน้าเราอยากกินนั่น
ย
อ่ะเราจะกินข้าวเจ้าก่อนนะครับประการแรกแล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับ มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันมีมดแมลงนะครับอยู่ในพื้นดินนะครับซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับเป็นเรื่องปกติ
จะเอาน้ำมากินขึ้นไป
นะครับ โอเคนะครับ ช่วงเวลานี้เราก็จะขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจการรับประทานอาหารแล้วก็จะมาไลฟ์สดเก็บกิจกรรม เรื่องราวของวันนี้นะครับ ดูว่ามีใครเข้ามาชมบ้างวราพรสมัญญานะครับหลานแล้วก็หวานใจดีใจนะครับก็ FC สุรยาบุญวงศ์นะครับที่รับชมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ หลายคนหลายท่านเข้ามาน่ากินจังอันนี้น่ากินคือคนหรืออาหารครับแห่ล้อเล่นนะครับหยอกนะครับ โสรยานะครับ ก็หลายคนหลายท่านนะครับติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับร่มไม้ชายคลองการ์เด้นนะครับ และทาง TikTok นะครับแล้วก็ เราทำช่อง YouTube อยู่นะครับช่วงนี้
ตาจะมาไว้บ่ล่ะตา
โอเคขอบคุณมากนะครับ